อ้าวขอกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนกันละกันเด้อมาพ้อกับน้องน้อยปนิดาเส้นเก่าเส้นเคยเนาะน้องน้อยปนิดากะใกล้สิครบอายุสิบเจ็ดปีแล้วเนาะน้องน้อยปนิดาก็ตอนนี้ก็สิบหกปีเดือนเจ็ดนี่ก็สิบเจ็ดปีเนาะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกันกับน้องน้อยปนิดากะสอบถามมาได้เด้ออยากรู้จักว่าเออน้องน้อยปนิดาเป็นคนบ้านใดเมืองใดแขวงใดอายุจักปี แล้วก็ <coughs> ชื่อหยังเนาะ <laughs> มื้อนี้น้องน้อยปนิดากะสิมาลำเต้ย มาในผลงานลำเต้ยมื้อนี้ แบบม่วนๆเนาะ น้องน้อยปนิดาก็เรียนอยู่ห้องมห้าตอนนี้ ก็เซ็ง <coughs> ปิดเรียนแล้วเนาะ เพื่อบ่เป็นการศึกษาเสียเวลาไปฟังลำเต้ยกันเลย น้องนี่หมอลำบ้านนา น้องนี่หมอลำบ้านนาหูปห่างหน้าตาบ่ค่อยจะสวยบ่เหมือนกับคนรวยๆบ่เหมือนกับคนรวยๆหน้าตาสวยๆมั่งมีเงินตาหน้าตาสวยๆมั่งมีเงินตาละจังว่ามาเด้ออ้ายใส่ได้เนาะเห็นใจน้องแน่มีปัญหาพอได้สะแก่สะแก่โอ้ยซอยแก่สะแก่บ่แวคงดอกพี่เอ้ยสะเบยสะเบยสะเบยมาฮักกันเลยเธอหน้าพี่เอ๋ยส่วนน้องหลับลองสะเบยส่วนน้องหลับลองสะเบยถ้าอยากเป็นเคยหีบมาไว้ว่าถ้าอยากเป็นเคยหีบมาไว้ว่า ละคำสัญญาเด้ออายมามันหมายมัดจำไว้ก่อนวิทย์หน้าหนาวหรือว่าหน้าฮ้อนหน้าฮ้อนโอ้ยหน้าฮ้อนหน้าฮ้อนจะงูคงแม่นตามาโอ้ยนั่นละนาแฟนฟังน้องนาหมอลำบ้านนาบ่สมอาย หมอลำบ้านนาได้แต่นางเศร้าโศกาคอยอายบ่มาโอวาสนาเฮานี่คอยเศร้าคอยแลงสังมามีดอกจีลี คอยเศร้าคอยแลงสังมามีดอกจีลีหรือว่าคนดีจะพบเศรษฐีในเมืองลืมเรื่องหลังละบ่อายคำสัญญาของเฮาข้างก่อนโดนปานใดละเนาะอายสิย้อนสิย้อนโอ้ยสิย้อนสิย้อนจะงูคงแม่นเต่ามาโอ้ยนั่นละนาแฟนฟังน้องนาโอ้ยนั่นละนาแฟนฟังน้องเอ๋ยอยากเมื่อเป็นเคยแม่นางบ่ จบแล้วเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้ออ่าน้องน้อยปณิดามื้อนี้ก็ขอ คำว่ากราบสบายดีลาไปก่อนบ๊ายบาย